สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูวิธีการผสมเกสรนะคะสำหรับยิมโนบัลเดียนั่มนะคะ วันนี้บาน2ต้นพร้อมกันเลยนะคะ จะเป็นสีชมพูอ่อนกับสีชมพูเข้มนะคะ กลีบดอกของเขาก็จะต่างกันนิดนึงเนาะสำหรับ2ต้นนี้นะคะ ก็ ต้นนี้เนี่ยกลีบดอกของเขาสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะคะสำหรับวิธีการผสม เกสรยิมโนบัลเดียนั่มนะคะ ก็ผสมเหมือนกับ แคคตัสทั่วๆไปเลยนะคะ ก็คือเราจะเอาเกสรละอองเกสรของตัวผู้เนี่ยมาผสมกับตัวเมียของอีกดอกหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะนิยมผสมข้ามต้นนะคะ เพราะว่าผสมในต้นเดียวกันเนี่ยโอกาสติดจะน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ที่ทำมาก็คือเขาไม่เคยติดเลยเนาะ ในบางกรณีที่ เขาบานแค่ต้นเดียว เราก็ทดลองผสมนะคะ ก็คือไม่ติดนะคะ ทีนี้ พอวันนี้มีโอกาสนะคะ เขาบานพร้อมกัน2ต้น แล้วก็จะมาผสมให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีผสมก็คือเราก็เอาเกสรตัวผู้นะคะ ของอีกต้นหนึ่งเนี่ย มา ใส่เกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่งนะคะ แบบนี้เลยอย่างดอกนี้เนี่ยเขาบานมาหลายวันแล้วเกสรตัวเมียของเขากางออกแล้วนะคะ บานแล้วนะคะ เราก็ ไม่ต้องตัดดอกก็ได้นะคะ เราก็แค่ แตะเกสรตัวผู้ละอองเกสร เห็นไหมคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ โฟกัสนิดหนึ่งสิ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ที่ปลายพู่กันตรงนี้นะคะ เราก็เอาไปปัดใส่ ที่เกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่งนะคะ หรือว่าเราจะใช้ฟอร์เซปนะคะ คีบก็ได้นะคะ ถ้าเป็นฟอร์เซปอย่างดีเลยที่ปลายศพกันดีๆนะคะ แล้วก็ปลายแหลมมากๆเนี่ยจะดีนะคะ แต่เราไม่มีเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ พยายามใส่ไว้ตรงกลาง ท่อนำไข่ของเกสรตัวเมียนะคะ พอเราปัดลงไปแล้วเราก็ใช้พู่กัน ปัดอีกรอบนึงก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ จะมีวิธีผสมแบบเมื่อกี้ก็คือจะเป็นการผสมแบบไม่ตัดดอกนะคะ เพราะว่าเรา เสียดายเนาะ โดยเฉพาะมือใหม่นะคะ มือใหม่ก็คือเราเพิ่งเห็นดอก เราไม่อยากที่จะ ตัดดอกของเขาทิ้งนะคะ เราก็ใช้วิธีการผสมแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าจะมีอีกวิธีหนึ่งสำหรับวิธีการผสมแบบตัดดอกนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ก็คือเราจะตัดกลีบดอกของเขาออกมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ เราก็จะ เฉือนกลีบนอกของเขาออกมาให้หมดนะคะ แบบนี้เลยจะทำให้เราเห็น เกสรตัวเมียชัดเจนนะคะ จะทำให้เราเห็นเกสรตัวเมียของเขาชัดเจน แล้วก็เวลาที่เราผสมเนี่ยจะง่ายกว่านะคะ เห็นไหมคะ ข้างนอกเนี่ยจะเป็นส่วนของเกสรตัวผู้นะคะ สำหรับข้างนอกนี้นะคะ ขยับนิดนึง ข้างนอกเนี่ยเยอะๆเนี่ยจะเป็นส่วนของเกสรตัวผู้นะคะ ส่วนเกสรตัวเมียจะอยู่ข้างในนี้นะคะ เดี๋ยวจะตัด เกสรตัวเมียออกให้หมดเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเราผสมจริงๆเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องตัดออกนะคะ สำหรับตรงนี้ เกสรตัวเมียเขาจะมีแค่ ก้านเดียวนะคะ แล้วก็จะมี กลีบบานออกมา แค่นั้นนะคะ ไม่มีกรรไกรก็ใช้ มีดเฉือนนะคะ แบบนี้นะคะ นี่จะเป็นส่วนของเกสรตัวเมียนะคะ เกสรตัวเมียเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ เขาก็จะบานออกแบบนี้ ในกรณีที่เขาไม่บานออกนะคะ เราก็จะใช้ฟอร์เซปในการคลี่เขาออกแบบนี้นะคะ คลี่เขาออก แล้วก็เราก็คีบละอองเกสรของตัวผู้ของอีกดอกหนึ่งนะคะ มาใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่เข้าไปตรงกลางแบบนี้ พยายามใส่ให้ตรงกับท่อนำไข่ของเขานะคะ ท่อนำไข่ของเขาเนี่ยจะเป็นรูตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นท่อนำ ละอองเกสรตัวผู้เนี่ยไปสู่ รังไข่ของเขานะคะ หรือว่าเมล็ดของเขานะคะ ไปสู่ฝัก เขาเรียกอย่างนี้เนาะ หลังจากที่เราผสมเกสรเนี่ย ประมาณ 3-5 วันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เหี่ยวแล้วก็หลุดไปก็คือแสดงว่าเราผสมติดแล้วนะคะ แล้วก็ฝักของเขาก็จะอ้วนนะคะ อวบอ้วน แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็ พอเมล็ดแก่นะคะ เราก็เก็บไปเพาะ ไปล้างแล้วก็เพาะได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะ มาถ่ายอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราผสมติดหรือเปล่านะคะสำหรับ วันนี้เราก็ ทดลองผสมแบบตัดดอกให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็วิธีผสมเกสรแบบมือใหม่ที่ยังเสียดายนะคะเราก็ใช้วิธีการผสมแบบไม่ตัดดอกนะคะก็คือ เราใช้วิธีจิ้มเอาอย่างที่ตอนต้นคลิปที่ลงไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการเก็บละอองเกสรนะคะ ไว้สำหรับใช้ในโอกาสต่อไปหรือว่าในบางทีถ้าเกิดว่า ต้นของเราเนี่ยบานไม่พร้อมกันก็คือเราสามารถเก็บละอองเกสรไว้ผสมกับ ต้นอื่นๆที่บานในวันถัดไปหรือว่าในอีก 2-3 วันถัดไปนะคะ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการเก็บเกสรให้เพื่อนๆดูในอีกคลิปหนึ่งเนาะ วันนี้ เราก็ เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปวิธีการผสมเกสรยิมโนบัลเดียนั่มนะคะติดไม่ติดยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเนาะยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการเลี้ยงแคคตัสแล้วก็การดูแลไม้ต่างๆในโอกาสต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ